สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงกัน สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ มีข้าวเหนียว 300 กรัม กะทิ 250 ml น้ำตาลทราย 150 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนชา สิ่งแรกเลยนะคะ เราก็เตรียมใบเตยไว้มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วนำมาปั่น เราจะกรองเฉพาะน้ำ เอาน้ำใบเตยนะคะ ไปแช่ข้าวเหนียว ในคลิปนี้นะคะ จะแช่ข้าวเหนียวไว้ข้ามคืนเลย เพราะว่าเราจะทำทานพรุ่งนี้นะคะ ตื่นเช้ามาข้าวเหนียวของเราก็จะออกสีเขียวๆเขียวอ่อนแบบนี้เลยนะคะ ในข้าวเหนียวก็จะมีกลิ่นหอมใบเตยนิดๆ จากนั้นนะคะ เราก็เตรียมตัวเอาไปนึ่งใส่ใบเตยนิดหน่อยเพิ่มความหอม ระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวให้สุกนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำกะทิสำหรับที่จะมูนข้าวเหนียวนะคะ เราก็เริ่มจากเอาน้ำตาลทรายไปละลายกับน้ำกะทินะคะ ผสมให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดนะคะ เติมเกลือครึ่งช้อนชานะคะ ที่เราเตรียมไว้เลย พอละลายหมดนะคะ เราก็เติมแป้งข้าวเจ้าที่เราเตรียมไว้ ผสมให้ตัวแป้งข้าวเจ้าเกลือน้ำตาลนะคะ ละลายไปกับน้ำกะทิเลย
Remember the house where I was born, but baby you don't know me.
ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้นะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ สีสวยมาก เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ หอมใบเตยมากเลย เอาน้ำกะทินะคะ ที่เราเตรียมไว้นะ เอามาเทใส่ข้าวเหนียวนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้แบบข้าวเหนียวทุกเม็ดนะคะ ดูดน้ำกะทิไปได้ทุกเม็ดเลยนะคะ จะได้กลมกล่อมอร่อยหวานทุกเม็ด
I used to run. Remember the house where I was born, but baby you don't know me. My baby you don't know. I'll show you all the scars I used to hide. No one ever seen
พอคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งไว้นะคะ วางไว้ วางทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ
Baby you will know.
ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตัวข้าวเหนียวมูนของเราก็น่ากินมากเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจัดจานให้คุณผู้ชายกัน
Baby you don't know.
น่ากินจัง
Baby you don't know.